ห้าสรรพคุณลับของมะขามป้อมเสียดายคนไทยรู้น้อยมากๆหรือบางคนไม่รู้เลยนะทั้งๆที่ทั้งชีวิตเนี้ยชอบกินมะขามป้อมมากหรือบางคนอาจรู้จัก สมุนไพรมะขามป้อมในรูปแบบของยาน้ำแก้ไอเวลารู้สึกว่าไอ เจ็บคอก็จะไปซื้อยาน้ำแก้ไอมะขามป้อมหรือว่ายาอมมะขามป้อมมาอมให้มันชุ่มคอเนาะสำหรับหมอเฟิร์นหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะ คุ้นชินอยู่แล้วเพราะว่าชอบกินผลไม้รสรสชาติออกเปรี้ยวฝาดมะขามป้อมเนี่ยถ้าใครเคยกินพิมพ์เคยมา เพราะว่าคนที่เคยกินจะรู้ดีว่ารสชาติอาจจะฝาดนำมีเปรี้ยว ปลายปลายขมนิดเดียวแต่ว่าสิ่งที่หมอเฟิร์นชอบส่วนตัวเลยนะคือพอเรากัดกินเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เรากลืนน้ำลายหรือว่าดื่มน้ำตามเนี่ย น้ำตรงนั้นน่ะมันจะมีรสชาติหวานอันนี้ก็เลยชอบเป็นพิเศษเลยว่าตอนเด็กพอได้ลองชิมแล้วก็ว้าวกับสมุนไพรตัวนี้มากที่แบบว่า กินเข้าไปแล้วทำไมมันถึงรสหวานกินน้ำตามแล้วมันหวานอย่างเงี้ยชอบใครใครเคยกินมะขามป้อมไหนยกมือพิมพ์ว่าเคยมาหน่อยสำรวจว่ามีคนชอบเหมือนหมอเฟิร์นเยอะไหมอ่าคุณกัญญาลักษณ์บอกเคยค่ะเออมีคนชอบเหมือนเราด้วยชอบเหมือนกันเนาะ โอเค และวันนี้ที่เอาสรรพคุณลับมาให้เพราะว่ามันเป็นงานวิจัยที่ ต่างชาติเนี่ยเขาก็รู้กันแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยรู้ไหมเลยต้องเอามาบอกว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะประโยชน์ข้อดีของมะขามป้อมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรารู้กันก็คือมะขามป้อมเนี่ยวิตามินซีสูง สูงแค่ไหนถ้าเทียบกับส้มนะมากกว่าส้มแทบเกือบสิบเท่าพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าให้เทียบในอัตราส่วนเท่ากันส้มหนึ่งร้อยมิลลิส้มหนึ่งร้อยกรัมกับมะขามป้อมหนึ่งร้อยกรัมนะส้มหนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซีประมาณห้าสิบสามมิลลิกรัมส่วนมะขามป้อมหนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซีประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยมิลลิกรัมแล้วแต่ขนาดลูกเนาะ อ่ะเทียบกันแบบนี้เลยซึ่งมันน่าสนใจมากๆแปลว่าอะไร การกินมะขามป้อมถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครบ้าง คนที่ควบคุมน้ำตาลควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วก็ในคนที่บางคนที่อาจจะไม่ชอบรสหวานเพราะว่าส้มบางทีส้มแก่ๆจัดๆเนี่ย มันจะได้ตัวแถมมาก็คือน้ำตาลมาด้วยแต่ว่าไม่ได้อันตรายอะไรถ้ากินเยอะก็เยอะเกินไปถึงจะน้ำตาลเยอะแต่ว่าก็กินได้เพราะว่าน้ำตาลผลไม้จากผลไม้จริงเนี่ยถือว่าไม่อันตรายเท่าน้ำตาลที่แปรรูปที่เป็น สีขาวเนาะอ่ะคุณสุระ คุณสุรัตนาบอกว่า เคย เคยขาชอบเลยจ้าอ่ะเห็นไหมมีคนชอบเป็นหนึ่งเสียงแล้วเนี่ยมีคนชอบหลายคนเลยถือว่าเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่คนไทยมานานนะเพราะว่าหมอเฟิร์นยังรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบกินด้วย ต่อไปที่ว้าวกว่าวิตามินซีที่มีนะในมะขามป้อมเนี่ยยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายตัวมากๆสิ่งแล้วตัวหลักๆที่เด่นเลยนะก็คือ กลุ่มโพลีฟีนอลซึ่งคุณไม่ต้องจำนะ <laughs> พูดผ่านๆเฉยๆเพราะว่าจำไปก็ ไม่เป็นไรเอาแค่แบบคุณกินแล้วได้อะไรก็พอเนาะก็คือโพลีฟีนอลซึ่ง ซึ่งสารย่อยลงมาก็คือแทนนินนั่นเองซึ่งตัวนี้ก็เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างจึงนำไปสู่งานวิจัยที่เขาทดลองมานั่นเองข้อหนึ่งเลยละกัน ข้อหนึ่งประโยชน์สรรพคุณลับของมะขามป้อมเนี่ยช่วยอะไรคุณข้อหนึ่งเลยนะแน่นอนว่ามันเป็น ผลไม้ผักผักหรือผลไม้เนี่ยผลไม้เนี่ยแหละที่มีวิตามินซีสูงแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ด้วยดังนั้นไม่ว่าผลไม้หรือผักชนิดใดก็ตามที่ให้สารแบบเนี้ยอยู่ในตัวของเขาเนี่ยแน่นอนว่าเขามีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา ผลที่เกิดขึ้นในงานวิจัยนี้เขาก็บอกว่าไม่ว่าตัวใดที่มีวิตามินซีนะจะทำให้คุณเนี่ยภูมิคุ้มกันดีขึ้นดังนั้นเวลาเวลาที่คุณป่วยเป็นหวัดไม่สบายหรือว่าป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามคุณจะหายเร็วขึ้นพูดง่ายๆเลยก็คือ สมมุติว่าระยะเวลาในการเป็นไข้หวัดของคุณปกติแล้วอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รับวิตามินซีหรือกินวิตามินซีประจำจากพวกอาหารอาหารเสริมจากธรรมชาติใดๆก็ตามเวลาที่คุณป่วยได้รับเชื้อโรคมาคุณจะหายไวกว่าเพื่อนอย่างเช่นคุณอาจจะเป็น สองถึงสาม วันหรือบางคนวันเดียวนอนพักผ่อนกินน้ำ กินยาวันเดียวพรุ่งนี้ไปทำงานได้ละแบบนี้ไงอ่ะพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเนาะซึ่งน่าสนใจมากเวลาที่หมอเฟิร์น รู้สึกอาจจะไม่สบายเราก็ กินวิตามินซีเข้าไปหรือว่ากินอาหารพยายามกินอาหารที่ให้ประโยชน์สูงๆพวกให้วิตามินสูงดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอพรุ่งนี้ตื่นมาก็เหมือนเดิมละไม่เป็นอะไร <laughs> นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะข้อถัดไปที่เป็นสรรพคุณลับแล้วมันน่าสนใจมากเลยเพราะว่า อัตราการเกิดโรคเนี้ยถือว่าเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็เป็นโรคที่เหมือนเป็นภัยเงียบเนาะก็คือโรคไขมันพอกตับนั่นเองเพราะว่า เจอหลายคนหลายเคสเหมือนกันที่เป็นโรคตับแข็งหรือมีไขมันพอกตับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินอะไรพวกนี้เลยกินเบียร์กินเหล้าไม่กินเลยแต่ว่าอ้าวฉันตับแข็งฉันเป็นมะเร็งตับฉันเป็นไขมันพอกตับอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้จากอะไร ให้ถ่าย <laughs> ช่วงที่หมอเฟิร์นหานี่นะเกิดขึ้นได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้อะ จะเล่าแบบนี้ไขมันพอกตับหรือโรคมะเร็งตับไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์อย่างเดียว สามารถเกิดจากอาหารที่คุณกินเข้าไปได้ด้วย อาหารอะไรบ้างที่ทำให้มีไขมันพอกตับ แน่นอนชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว อาหารที่ให้ไขมันสูงๆ วงเล็บว่าไขมันไม่ดีด้วยนะ เพราะว่าไขมันเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีเนาะ ไขมันไม่ดีก็อย่างเช่นเนยเทียม มาการีน จากเนื้อสัตว์ที่ไขมันสูงๆ หรือว่าจากน้ำมันพืชบางชนิดที่เป็นน้ำมันผ่านกระบวนการบางอย่าง เติมสารไฮโดรเจนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพื่อที่เขาทนความร้อนได้มากขึ้น แล้วก็อยู่ได้นานขึ้นเนาะ อันนี้พอมันโดนความร้อนสูงๆ มันจะมีกระบวนการเยอะแยะมากมายอ่ะที่ทำให้มันทำร้ายร่างกายคุณ อ่า กินได้นะของทอดๆมันๆเนี่ย แต่ว่าให้ลดละเลิกหรือว่าหลีกหลีกเลี่ยงเนาะ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีระยะยาวนะ โอเค เมื่อกี้พูดถึงไขมันพอกตับ และประเด็นสำคัญก็คือมะขามป้อมเนี่ย ในงานวิจัยอะเล่าในงานวิจัยดีกว่าว่า แต่งานวิจัยนี้ยังอยู่ในสัตว์ทดลองอยู่นะ แต่ว่ามันน่าสนใจมากเลย เพราะว่าสัตว์ทดลองที่เขาใช้ทดลองเนี่ย คือเขาเลือกสัตว์มาแล้วว่ามันคล้ายๆกับเซลล์มนุษย์เนาะ แต่ว่าอาจจะไม่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆ แต่ก็น่าสนใจ ก็คือเขาพบว่าเมื่อให้สัตว์ทดลองเนี่ยกินสารสกัดจากมะขามป้อม พบว่ามีส่วนนะช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมันหน้าท้องได้ อ่า และยังพบอีกว่าไขมันโรคไขมันพอกตับที่สัตว์ทดลองเนี่ยเป็นอยู่ที่เกิดจากการกินอาหารพวกของทอดของมันหรือว่าอาหารไขมันสูงเนี่ยกลับดีขึ้นด้วยนะ อ่า อันนี้ก็คือน่าสนใจว่า ว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เขาจึงเชื่อว่าอาจมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคไขมันพอกตับกับคุณได้ แต่จริงๆหมอเฟิร์นก็ไม่แปลกใจนะว่ามันจะช่วยลดได้เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะมะขามป้อมเนี่ยมีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นคุณสมบัติและมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบต่างๆของร่างกายได้เยอะเลย จึงเป็นผลดีกับโรคตับอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะการที่ตับอักเสบบ่อยๆ จากการที่คุณกินพวกอาหารแปรรูป อาหารไขมันสูงๆอะไรเงี้ย ตับทำงานหนักแน่นอน เพราะอะไร เพราะตับของเรามีหน้าที่ขับของเสียขับสารพิษออกไปเนาะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะกินอาหารชนิดใดก็ตามที่มันมีส่วนในการลดการอักเสบต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยทางนั้น มันก็เลยเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจแม้จะเป็นงานวิจัยในสัตว์กับคนก็ถือว่าใช้ได้ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนน่าสนใจมากใครที่รู้ตัวว่าตัวเองไปตรวจเลือดแล้วมีไขมันในเลือดสูงหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นไขมันพอกตับก็พิจารณามะขามป้อมเป็นอาหารประจำวันหนึ่งตัวก็ดีมากๆเลยโอเคข้อถัดไป ข้อนี้สำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเนาะเพราะว่ามันมีงานวิจัยมาละว่าช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วยนะอ่า ลงมาก่อนเดี๋ยวคุณไม่เห็น ช่วยลดอาการของโรคกรดไหลย้อน หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องผนังกระเพาะบางแล้วมีแผลในกระเพาะอาหารอันนี้ช่วยได้ ช่วยยังไงในงานวิจัยเนี่ยเขาทดลองในคนนะ คน หกสิบแปด คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่แล้ว โดยให้กินสารสกัดจากมะขามป้อมเช้าเย็นครั้งละห้า ห้าร้อยมิลลิกรัม ห้าร้อยมิลลิกรัมนะ ไม่ใช่ห้าห้า ห้าร้อยมิลลิกรัม ติดต่อกันหนึ่งเดือนพบว่าอาการของโรคกรดไหลย้อนอย่างอย่างพวกแสบร้อนตามยอดอกหรือว่ามีเรอเปรี้ยวก็คือกรดย้อนขึ้นมาเนาะ ลดลงอ่านี่น่าสนใจมากใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ คุณสามารถหาสมุนไพรอย่างมะขามป้อมมากินก็ได้ หรือว่าจะกินเป็นสารสกัดก็ได้เนาะ และยังมีงานวิจัยอีก มากมายเลยนะ ไหนดูซิว่าหมอเฟิร์นเอามาไหม อ่ะเอามา <laughs> ตัวข้างบนนี้เนาะที่บอกว่า สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในมะขามป้อมเนี่ยช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง จากท้องเสียได้ และช่วย ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามะขามป้อมเนี่ยมี คุณสมบัติในการช่วยลดการอักเสบ ดังนั้นเวลาที่เราท้องเสียหรือว่าการที่เรามีแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยแน่นอนว่าเกิดการอักเสบ ตรงระบบทางเดินอาหารอยู่แล้ว อะไรก็ตามที่มีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบเนี่ยมันช่วยได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> จริงๆถึงทดลองในสัตว์ในหลอดทดลองหรืออะไรเงี้ยเราก็ตอบได้อยู่ว่าถ้ามาลองในมนุษย์เนี่ยมันก็จะผลลัพธ์คล้ายคลึงกันแทบจะใกล้กันเลยนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่อ่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณรู้เยอะๆเนาะหมอเฟิร์นก็ จะได้มาสอนแบบนี้บ่อยๆ ถ้าคุณชอบนะ ใครชอบมาถึงตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยค่ะ โอเค ข้อที่สี่ ข้อที่สี่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นโรคที่มีอัตราการตายแทบจะติด จำไม่ได้ว่าที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าติดหนึ่งในสามแน่นอน แล้วมันเป็นโรคที่เฉียบพลันเหมือนกัน หรือว่า เป็นโรคที่ตายเฉียบพลันนะ อ่ะ พูด พูดให้สุภาพเสียชีวิตเสียบเฉียบพลัน แต่ว่า เป็นโรคที่ ร่างกายสะสมสะสมค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน จนเกิดโรคนี้ขึ้นมา แต่พอมันแสดงอาการขึ้นมามันก็ตุ้มแบบนี้เลย อ่ะ ก็โรคนี้ก็คือ โรคหลอดเลือดหัวใจและสมองนั่นเอง หลอดเลือดหัวใจและสมอง แล้วมะขมะขามป้อมเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเล่างานวิจัยง่ายๆ งานวิจัยเนี่ยดีมากเลยอะดีมากเลยที่มีคนทดลองหรือว่าวิจัยศึกษามาก่อนหน้าเรา เราก็แค่ไปหยิบเอางานวิจัยของเขาแล้วเอาประโยชน์มาเล่าให้คุณฟัง คุณก็จะได้รู้ว่าอาหารสมุนไพรบ้านเราก็เป็นยาได้เหมือนกันนะ โดยที่คุณไม่ต้องไปกินยาจากสารเคมีใดๆในการชะลอวัยหรือ ลดความเสี่ยงของโรคเลยเนาะอ่ะงานวิจัยเนี้ยดีมากสำหรับใครบ้างผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินคนที่มีภาวะไขมันในเลือด ไขมันเลวในเลือดสูงอย่างไปเจาะเลือดประจำปีไปตรวจสุขภาพประจำปีพบว่าค่าไขมันคอเลสเตอรอลค่าไขมัน แอล ดี แอล สูงแล้วก็กังวลนะว่าจะกินอะไรดีหมอเฟิร์นหรือว่า ต้องทำยังไงดีถึงทำให้ค่าเหล่านี้มันลดลงเพราะว่ารู้มาว่าถ้าเราควบคุมไขมันในเลือดไม่ดีหรือว่าถ้าเราอ้วนแล้วลดน้ำหนักไม่ได้เนาะหรือว่ายิ่งอายุเยอะเขาบอกว่าเสี่ยงมากเลยที่จะเป็นโรคพวกหลอดเลือดสมองและหัวใจเนาะเพราะว่าคนอายุเยอะเนี่ยเป็นกันเยอะมากๆแล้วก็ถ้าเอาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็จะ มีโอกาสที่จะฟื้นฟูหรือว่า recover กลับมาเนี่ย น้อยแล้วบางทีก็ทำให้บางคนติดเตียงหรือว่า ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมือนเดิมอ่ะดังนั้นเรื่องนี้สำคัญแล้วก็ดีมากๆที่เนี่ยหมอเฟิร์นแล้วมาเล่าอ่ะอย่างนี้เขาพบว่า เมื่อกินสารสกัดในงานวิจัยเนี่ยเขาทดสอบโดยการให้กินสารสกัดจากมะขามป้อมจำนวนปริมาณห้าร้อยมิลลิกรัมเช้าเย็นติดต่อกันสามเดือนผลปรากฏว่ามีส่วนช่วยลดไขมันเลวอย่าง แอล ดี แอล และคอเลสเตอรอลลงได้ และยังช่วยลดความดันโลหิตลงได้เล็กน้อยด้วยนะอันนี้แถมแล้วก็ แล้วก็พวกเนี้ยพอไขมันไม่ดีของคุณในเลือดลดลงแน่นอนว่า มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองและหัวใจได้เพราะอะไรเพราะว่าพอค่าไขมันลดลง คุณก็สุขภาพดีขึ้น ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคพวกเนี้ยก็จะน้อยลงตายตัวอยู่แล้วมันแปรผันตรงกันเนาะ อ่าแต่ยังยังไงก็ตามนะในงานวิจัยเนี่ย เขาก็ใช้ขนาดที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันห้าร้อยมิลลิกรัมวันหนึ่งคุณก็ต้องกินตั้ง หนึ่งพัน เพราะว่ากินเช้าเย็นและแถมยังให้กินติดต่อกันสามเดือน จริงๆแล้วคุณสามารถ กินจากผักผลไม้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะไม่ไม่ใช่ว่าหมอเฟิร์นบอกว่ามะขามป้อมสรรพคุณดีอย่างนั้นอย่างนี้กินแต่มะขามป้อมเลยอันนี้ไม่เอาเพราะว่ายังไงการกินอาหารที่หลากหลายก็ปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงกว่าการกินตัวเดียว นะ จำไว้ว่ากินอาหารหลากหลายยังไงก็ได้ประโยชน์และปลอดภัยกว่าการกินตัวเดียวและ ผลไม้หรืออาหารที่มีสรรพคุณคล้ายๆกันแบบเนี้ยไม่ได้มีตัวเดียวในโลกยกตัวอย่างให้ละกันว่ามีอะไรบ้างที่คล้ายๆกัน มีวิตามินซีสูงเหมือนกันมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่คล้ายๆกันก็คือฝรั่ง อ่ะใครฟังถึงตรงนี้ช่วยจดให้เพื่อนที่เข้ามาฟังย้อนหลังหน่อยเนาะเขาจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างที่สามารถกินได้บ้างที่ไม่ใช่แค่มะขามป้อมก็คือฝรั่งมะนาวมะยมเบอร์รี่อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะจริงๆก็มีอีกเยอะแยะแหละเอาที่แบบหาง่ายๆในไทยเนาะประมาณนี้ก็กินได้ เน้นที่หลากหลายไว้ก่อน กินแบบเนี้ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว จริงๆถ้าให้แบบพูดง่ายๆเลยนะ การกินผักผลไม้อะไรแบบเนี้ย ดีกว่าอยู่แล้ว ดีกว่าการที่คุณไปกินพวกอาหารอ้วนๆที่แป้งสูงๆน้ำตาลสูงๆหรือว่าอาหารแปรรูป การที่คุณกินผักผลไม้ สูงขึ้นเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงออกกำลังกายมากขึ้นพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน ถ้าคุณทำได้แบบเนี้ยและระยะยาวยังไงก็ลดความเสี่ยงได้แทบจะทุกโรคอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องแบบตัวนี้ตัวเดียวหรือว่า อะไรอย่างนี้เนาะนี่พูดรวมๆเนาะ ข้อถัดไป ข้อถัดไปไป ห้า สรรพคุณลับข้อสุดท้าย ก็คือ อ่า ข้อห้า อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ไม่ใช่สุขภาพผิวที่ขึ้นข้อห้าก็คือ ช่วยบำรุงผมเนาะเดี๋ยวหมอเฟิร์นเขียนให้ใหม่ โอเคเรียบร้อย ช่วยบำรุงเขาพบว่าช่วยบำรุงเส้นผมได้ด้วย มะขามป้อมเนี่ยนะช่วยบำรุงเส้นผมเนี่ยหลายคนคิดว่ามันมีส่วนด้วยหรอหมอเฟิร์นนะเดี๋ยวขึ้นงานวิจัยให้ อันนี้ก็คือ เขาทดลองในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมขาดง่ายผมผมร่วงนี้เนาะใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างแบบกลัวว่าอายุเพิ่มขึ้นแล้วจะหัวล้านตอนนี้ก็ผมบางอยู่แล้วหรือว่ามีกรรมพันธุ์เป็นคนผมเส้นบางอยู่แล้วมะขามป้อมเนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องนี้ได้ไหมเขาทดลองกับคนที่มีปัญหาผมร่วงมาแล้วพบว่าเมื่อทาเซรั่มที่ ศีรษะเนาะ ที่เป็นส่วนผสมของมะเป็นสูตรนะสูตรเซรั่มก็คือมันมีมะขามป้อมมะพร้าวแล้วก็ซีลีเนียมอยู่ในนั้นเขาเอามาทาใน ทดสอบกับคนที่มีปัญหาผมผมร่วงติดต่อกันนานเก้าสิบวัน ผลที่เกิดขึ้นก็คือช่วยให้ผมของคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเนี่ย ร่วงน้อยลงแล้วก็หนาขึ้น อ่า หนาขึ้นในระยะไหนในระยะนี้ระยะแรกเลยที่เรียกว่า แอนนาเจนเนาะระยะเนี้ยเป็นระยะที่เซลล์ผิวหนังของเรากำลังสร้างเส้นขนหรือเส้นผมขึ้นมาใหม่ซึ่ง การที่เราทาเซรั่มอันนี้เข้าไปเขาพบว่ามันไปเพิ่มในช่วงระยะนี้เพิ่มให้ผมงอกใหม่ เยอะขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นหนาขึ้นส่วนระยะอื่นเนี่ยมันก็ระยะอื่นคืออยู่แค่ประมาณ หลักเดือนถึงหลักสัปดาห์แต่ระยะเนี้ย สามถึงสี่ ปี ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากก็คือระยะสร้างเส้นขนเส้นผมนั่นเองดังนั้น แค่ทาแล้วก็ไปบำรุงตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยถ้าใครที่กำลังกังวลกับเรื่องผมร่วงผมบางอยู่ต่อไป แล้วก็ไม่ได้มีแค่งานวิจัยนี้บอกเลย ยังมีอีกหนึ่งงานวิจัยที่ช่วย confirm ด้วยก็คืออันข้างบนนี้ เขาแต่ยังเป็นหลอดในหลอดทดลองนะ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือพบว่าสารสกัดมะขามป้อมเดียวๆเนี่ยช่วยกระตุ้นการงอก การงอกเพิ่มของเส้นผมใหม่ได้อย่างที่บอกก็คือในช่วงระยะนี้เนาะดังนั้น มะขามป้อมเนี่ยประโยชน์เยอะมากเลยมันไม่ได้ไม่ได้มีดีแค่แบบว่า เป็นยาแก้ไอแค่เอามาอมเอาให้ชุ่มคอแค่วิตามินซีสูงเห็นไหมว่ามีงานวิจัยที่หลากหลายมากๆว่ามะขามป้อมให้ประโยชน์อะไรคุณบ้างอ่ะเดี๋ยวหมอเฟิร์นสรุปว่า ห้าประโยชน์ห้าสรรพคุณลับของมะขามป้อมมีอะไรบ้างข้อหนึ่งเลยนะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นแน่นอนเพราะมะขามป้อมเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงไม่ว่าผักผลไม้ชนิดใดก็ตามที่มีวิตามินซีสูงช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันคุณคุณดีขึ้นเวลาเป็นหวัดไม่สบายคุณก็จะหายเร็วขึ้นนั่นเองข้อสองคือช่วยลดความเสี่ยง โรคไขมันพอกตับได้เพราะว่าอะไรเขาพบว่าเวลาเวลาที่ให้ทดลองให้กินสารสกัดมะขามป้อมติดต่อกันเนี่ย จะช่วยลดไขมันเลวอย่าง แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลในร่างกายลงได้ด้วย แล้วก็ก็เลยเป็นผลให้ช่วยลดไขมันที่ไปเกาะตับได้เนาะข้อสามช่วยลดอาการกรดไหลย้อนแล้วก็ป้องกันโรคแผลในกระเพาะอาหารได้ข้อสี่ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้เพราะอะไรเพราะว่าสารสกัดมะขามป้อมช่วยลดไขมันเลวลงดังนั้นก็เป็นเอฟเฟกต์ต่อว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคพวก ไขมันหัวใจสมองอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะข้อห้าช่วยบำรุงเส้นผมของเราเพราะเขาพบว่าคนที่ทาเซรั่มติดต่อกัน เก้าสิบวันหรือสามเดือนเนี่ยมีส่วนช่วยกระตุ้นให้ผมงอกใหม่แล้วก็ผมหนาขึ้นได้นั่นเอง น่าสนใจมากๆเลยใครได้ประโยชน์ในวันนี้ พิมพ์ หนึ่งมาค่ะ <laughs> อยากให้มีส่วนร่วมหรือใครมีคำถามก็พิมพ์มาได้เนาะแล้วเผื่อถ้าตอบได้ก็จะตอบได้หรือว่าถามนอกรอบก็ได้ทักข้อความทัก inbox มาถามอย่างนี้ก็ได้ จริงๆแล้วต้องบอกเลยนะว่า สมุนไพรอย่างมะขามป้อมเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์แค่นี้นะมีเยอะมากๆแต่หมอเฟิร์นเลือกอันที่น่าสนใจมาให้แล้วก็มีงานวิจัยรองรับมาให้เนาะซึ่งจริงๆต้องบอกว่า บ้านเราก็ใช้สมุนไพรมะขามป้อมรักษาคนไข้มานานเหมือนกัน อย่างแพทย์แผนไทยเนาะก็ใช้มะขามป้อมในเป็นยาเหมือนกันก็คือยาแก้ไอสูตรต่างๆนั่นแหละแล้วก็มีเข้าตำรับยาหรือพิกัดยาตรีผลาด้วย ตรีผลามีอะไรบ้างก็คือมี สมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมซึ่งจัดว่าเป็นตำรับยาที่ช่วยบำรุงธาตุของเราเนาะถ้าพูดทางแผนไทยบำรุงธาตุก็คือบำรุงร่างกายปรับสมดุลให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงหรือเสริม ภูมิคุ้มกันต่างๆเพราะว่ามะขามป้อมมีวิตามินซีก็คือคนไทยเนี่ยรู้มานานอยู่แล้วว่ามะขามป้อมเนี่ยช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้คุณแข็งแรงปรับสมดุลธาตุได้นั่นเอง กินยังไง กินยังไง กินยังไงดี กินยังไง ง่ายๆเลย ถ้าให้แนะนำต่อวันนะ ก็ควรกินประมาณ สองถึงสี่ ลูกก็พอละ อะไรที่กินมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเนาะ ประมาณละกัน สองถึงสี่ ลูก หรือบางคนให้ลองกินหนึ่งลูกก่อน ถ้าคุณไม่ได้มีอาการแพ้หรืออะไรจริงน้อยมาก ไม่ค่อยมี side effect อะไรเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่กินเยอะเกินไป แต่เฉพาะบางคนไง ให้ลองกินดูก่อนว่า โอเค กินแล้วร่างกายตอบสนองยังไง ถ้าไม่ได้มีอะไรที่เป็นผื่นแพ้คันแสบร้อนกินต่อได้ สองถึงวันละ สองถึงสี่ ก็พอละ หรือจะกินดื่มเป็นน้ำผลไม้ก็ได้นะ วิธีทำก็ง่ายๆเลย คุณก็ใช้มะขามป้อม สองถึงสี่ ลูก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาปั่นใส่น้ำ หนึ่งถึงสอง แก้ว แล้วก็เอามากิน เอามากรองแยกกากก็ได้ สำหรับบางคนถ้าไม่อยากให้มันแบบว่าคันคอฝืดคอก็แยกกากได้ เท่านี้เอง หรือว่าจะแต่งรสด้วยการใส่น้ำผึ้ง ใส่เกลือ ใส่ขิง ปรุงรสหน่อยก็ได้เหมือนกัน อ่ะ มีคุณนุ้ยถามว่าถ้ามะขามป้อมสดเราหั่นแล้วฟรีซประโยชน์จะลดลงไหมคะ จริงๆแล้วนะ ไม่ว่าผลไม้ใดก็ตามเวลาที่เราเด็ดออกมาจากต้นเนี่ย วิตามินซีค่อยๆลดลงอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้เราให้ประโยชน์สูงสุดก็คือ เก็บมาแล้วกินให้เร็วที่สุด อย่างที่คุณนุ้ยบอกว่าเอามาเอาสดๆมาแล้วหั่นแล้วเอาไปฟรีซ จริงๆก็ช่วยได้ช่วยคงคุณภาพของวิตามินซีสารสำคัญได้ส่วนหนึ่ง แต่ยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ยังไง ยังไงคุณภาพหรือว่าปริมาณวิตามินซีย่อมเสื่อมลงตามเวลาอยู่แล้ว การที่ฟรีซไว้ก็สมมติว่าคุณเอามาสดๆแล้วเนาะ สมมติผ่านมาวันหนึ่งหรือสามวันแล้ว วิตามินซีก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาแล้วคุณเอาไปฟรีซวันไหน ก็จะคง stop ตรงนั้นแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะสมมติว่าเด็ดออกมามีร้อยมิลลิกรัม พอเอามาหั่นมาอะไรแล้ว มันก็ค่อยๆเสื่อมลงเหลือ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ มิลลิกรัมอย่างเงี้ย เอาไปฟรีซปุ๊บ ก็ช่วยคงให้มันเสื่อมช้าลงพูดอย่างนี้ สมมติว่าถ้าตั้งไว้ข้างนอกมันก็จะค่อยๆเสื่อมสลายเร็วมาก แต่พอไปฟรีซเนี่ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมแบบนี้ดีกว่า ยังไงก็เสื่อมลงอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีอยู่อะ ยังคงมีอยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดกินสดๆณเวลานั้นเลย เวลาที่แกะที่กัดไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นแหละวิตามินซีฉ่ำมาก กินแล้วคือร่างกายดูดซึมได้ประโยชน์สูงสุดละ มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนาะ อ่า มีคำถามอีกไหมคะ ตอบซะยาวเลย <laughs> เข้าถ้าเข้าใจก็พิมพ์เข้าใจมา ถ้าไม่เข้าใจก็ถามต่อได้ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เออ จริงๆแล้วหมอเฟิร์นชอบมะขามป้อมตั้งแต่เด็ก แล้วจะแอบบอกเหมือนกันว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ เวลาเลือกซื้ออาหารเสริมอ่ะ ก็จะเลือกอาหารเสริม เวลาอาหารเสริมตัวไหนที่ใส่มะขามป้อม เราก็จะตาวาวเป็นพิเศษเลย เวลาเลือกซื้ออาหารเสริมก็เลยเลือกที่มีมะขามป้อมด้วย เพราะว่าชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วบังเอิญตัวเนี้ยที่เลือกอ่ะ ก็บังเอิญมีมะขามป้อมอยู่ในนั้นเหมือนกันเลยชอบมาก ก็ซื้อกินตลอดมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วที่เจอก็กินต่อเนื่อง ไม่ได้แต่ไม่ได้กินทุกวันนะ ก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนแบรนด์เลย <laughs> จะบอกเพราะว่าเพราะว่ามันเพราะว่าเขาใส่มะขามป้อมนั่นเองก็เลยเอามาบอกคุณว่าเออก็เดี๋ยวนี้อาหารเสริมหลายๆยี่ห้อก็หันมาใช้สารสกัดจาก สมุนไพรจากผักผลไม้แล้ว เพราะเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเรามาไลฟ์บอกงี้ไงว่า ให้เลือกกินวิตามินซีจากผักผลไม้สกัดนะที่หลากหลายนะ มันให้ประโยชน์เยอะกว่าจากการสังเคราะห์จากสารเคมีนะ แบบนี้คนพอพอดีมานตลาดหรือคนมีความรู้แบบนี้เยอะขึ้น แน่นอนว่าเจ้าตลาดเขาก็ต้องหันมาใส่ใจผู้บริโภคแล้วก็ผลิตอะไรแบบนี้มากขึ้นเนี่ยแหละ พอหมอเฟิร์นมาพูดอย่างนี้หมอคนอื่นก็อาจจะพูดด้วยอย่างเงี้ยเราเราช่วยพูดให้คนมีความรู้แล้ว แล้ว คือเราไม่ต้องรอให้เขาเปลี่ยนหรือผลิตคือพอเราเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนตามเรานั่นเอง ก็มีเจ้าที่ผลิตออกมาแล้วก็ตรงใจหมอเฟิร์นมาก ให้วิตามินซีหลายตัว พวกเบอร์รี่มะขามป้อม คามูคามูอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์มากแล้วก็ตอบโจทย์ตรงที่ เป็นออร์แกนิกคือปลอดสารเคมี อ่าใครที่สนใจอันนี้ก็ มีไม่เยอะละ <laughs> ไลฟ์ที่แล้วคนซื้อเยอะมาก ของมาแทบไม่ทันน่ะ ก็ใครสนใจที่มาดูในไลฟ์เหมือนให้โปรเหมือนเดิมแล้วกันเผื่อคนที่ไม่ได้ดูไลฟ์ที่แล้วเนาะใครที่มาดูหมอเฟิร์นปกติวิตามินซีเนี่ย หนึ่งหนึ่งขวดมีเก้าสิบแคปซูลคุณสามารถกินได้เก้าสิบวัน ตกเม็ดละประมาณสิบบาทเนี่ยแหละ <laughs> ถ้ากินทุกวันนะ หนึ่งเม็ดหนึ่งแคปซูลมีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมวิตามินซีในนั้นนะก็คือเพียงพอต่อร่างกายที่ต้องใช้หนึ่งวันอยู่ละหนึ่งกระปุกปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครดูในไลฟ์ให้พิเศษเลยแต่คุณต้องแคปหน้าจอด้วยนะ หรือว่าบอกก็ได้ว่ามาจากในไลฟ์ค่ะ ให้พิเศษ หนึ่งห้าห้า ถ้าซื้อสองกระปุกก็ได้โปรพิเศษหนึ่งเอ้ย สองหกหกหก <laughs> โอเค พอละ พูดผ่านๆ หรือว่าใครที่อยากซื้อยี่ห้ออื่น ยี่ห้อไหนก็ได้ที่มีตามท้องตลาดเนี่ย แบบเนี้ย วิตามินซีมีหลายยี่ห้อมาก คุณจะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ หรือ ถ้าเลือกไม่เป็นหรือว่าไม่รู้ว่าต้องเลือกยังไง ก็พิมพ์ว่าวิตามินซีได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีน้องแอดมินคนสวยส่ง ภาพฉลากรายละเอียดไปให้ว่าเออที่หมอเฟิร์นกินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ คุณก็เอาไปเทียบกับที่คุณกินอยู่ หรือว่าเอาไปเป็นตัวช่วยในการเลือกสินค้าในไทยหรือต่างประเทศก็ได้ว่าประมาณนี้คุณภาพแบบนี้ถือว่าโอเค กินได้ปลอดภัยแค่นี้ ให้เป็นความรู้ก็ได้ หรือว่าใครขี้เกียจก็สั่งกับน้องแอดมินได้เลย เพราะว่าถ้ามาจากไลฟ์เนี่ยได้ราคาพิเศษสุดๆอยู่แล้ว คุณนุ้ยบอกว่าเข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้เป็นฤดูมะขามป้อมเยอะเลยค่ะ เลยอยากเก็บไว้ให้นานๆขอบคุณค่ะ โอเคค่ะยังก็เก็บได้แหละ ถ้าเกิดว่ามันเยอะจริงๆอะเนาะ เพราะว่าก็ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าเสียไปอะไรอย่างนี้ ถ้าทำทำแบบนี้ก็ยังถือว่าได้อยู่ สิ่งที่ได้แน่ๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนกินสดๆ คุณก็จะได้ใยอาหารได้ไฟเบอร์จากการกินมะขามป้อม ส่วนวิตามินซีได้น้อยลงไม่เป็นไร ก็ยังมีสารอาหารตัวอื่น มี antioxidant ตัวอื่นเหมือนกัน ถ้าถ้ามีเยอะจริงๆอ่ะก็ freeze เก็บไว้ก็โอเคกว่าเก็บไว้ข้างนอก เนาะ เพราะว่ามันจะเน่าเสียง่าย ถ้าเก็บไว้ข้างนอก วันนี้ก็ถ้าไม่มีไม่มีคำถามอื่น วันนี้เฟิร์นก็ขอตัวแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังไลฟ์ในวันนี้สดๆ แล้วก็มาฟังย้อนหลัง ขออวยพรให้คุณเนี่ย ใช้อาหารเป็น เอ้ย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง ใช้อาหารเป็นยารักษาตัวเอง พอคุณมีความรู้เยอะๆเนี่ย แน่นอนว่า ยังไงระยะยาว ถ้าคุณมีความรู้แล้วคุณเอาไปปฏิบัติใช้กับตัวเองนะ คุณไม่จำเป็นต้องป่วย และคุณก็ไม่จำเป็นต้องแก่ พูดตรงนี้เลย เรื่องนี้สำคัญมากความรู้ที่ได้ในวันเนี้ย แค่รู้หนึ่งเรื่อง รู้วันละหนึ่งเรื่อง คือคุณเก่งขึ้นวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ย อีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณแทบจะกลายเป็นหมออีกหนึ่งคนได้เลยนะ ที่สามารถรู้ว่า อ๋อ กินตัวนี้ช่วยอย่างนี้ กินตัวนี้ช่วยอย่างนี้ แล้วคุณ แล้วคิดดูสิว่าคุณจะป่วยได้ยังไงอะ คุณจะแบบหน้าแก่กว่าเพื่อนได้ยังไง ในเมื่อคุณมีความรู้ขนาดนี้ คุณก็จะเป็นอัตโนมัติเลยเหมือนหมอเฟิร์นเวลาไปตลาดหรือไปทำอะไรเราก็จะรู้แล้วว่าควรเลือกควรกินอะไร ควรทำตัวยังไงเนาะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ รักทุกคนค่ะ